ฮัลโหล ฮัลโหล test โอเค วันนี้ก็พบกับผม Baskung Gamer เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะไม่ได้มาเล่นอะไรทั้งนั้นครับ แต่จะมาสอนตั้งค่าหรือ setting ไมโครโฟนนะครับ อะไรเข้าอีกแล้วอะนะครับ ไมโครโฟนนี่ก็หาโหลดที่ Play Store นะครับ ตัวนี้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวฮะเดี๋ยว ยังวะ เข้าอยู่ เข้าอีกแล้ว เดี๋ยวนะ โอเค โอเค อ้าว ค้างเลย ค้างเลยฮะ โอเค เข้าไปต่อ ไมโครโฟนนะครับ หาโหลดที่ Play Store นะครับ ตัวนี้ฮะ นี่ฮะ ชื่อมันก็คือ M พิมพ์ไปครับ M I C R O P H O N นะฮะ ประมาณนี้ครับ นี่ฮะ ชื่อตรงนี้ได้ครับ มุม มุม มุมนี่ฮะ ตรงมุมนี่ครับ มันจะมีชื่ออยู่ เข้ามา มันจะเป็นอย่างนี้ จะ นี่ฮะ มันจะเป็น เดี๋ยวเดี๋ยว ปรับ skin ก่อน นี่ฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม โอเค เข้ามา มันจะเป็นอย่างเงี้ยอยู่ ร้อย บี อ่ะ ร้อย ดี บี อ่ะ ร้อย ดี บี เนี่ย ปรับให้เป็นศูนย์ ดี บี ฮะ คือการปรับมาเต็มนี้ อันที่สองคือ กดมามันจะเป็นอย่างนี้ ยังไงอ่ะ นี่ฮะ มันจะเป็น โมโนครับ กดมา กดโมโน แล้วก็กด swap เหรอ กดตรงนี้ฮะ เป็น swap swap อะไรสักอย่างนี้ฮะ กด เอ๊ะ หรือว่าที่ อ๋อ อันนี้ครับ สเตอร์รี สเตอริโอ อะไรสักอย่างนี้ฮะ นี่ครับ อันแรกฮะ อันนี้ก็ reset ครับ เข้ามามันจะเป็นแบบนี้ไงนี่แหละ หรือสักอย่างเนี่ย เป็นคล้ายๆไปเนี่ย คุณก็กด reset ให้มันอยู่ตรงกลางกันหมดฮะ แล้วก็มาลองใช้กัน โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค ใช้ได้ครับ เยี่ยมเยี่ยม เห็นไหมฮะ ว่ามันได้ ก็มาสอนแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย